นะคะ ลงไปเบิ่ง ไปเบิ่งธรรมชาติ น้ำส้าง น้ำส้างโบราณรุ่นเนี่ย <laughs> น้ำส้างโบราณนี่จักหน่อย บ่ได้ใส่ปอก ขุดเอา เลยเป็นเวิ้งสิใหญ่แน่ <laughs> ขุดเอาไปเรื่อย เลยเป็นจังเสีย <laughs> เอ้ย พุ้น พาไปหาสุดสวย สุดสวยจ้า เป็นจังไดลูก หืม หืม นั่นแน่ อันนั้นแน่ มาหาแม่แล้ว มาหาแม่แล้ว แม่นี่แม่บ่ได้เอาหยังมาให้ลูก โอ้ย พุ้นน่ะ ขี้ตมพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ คิดฮอดน้องแล้วบ่ลูก หืม คิดฮอดน้องแล้วบ่คะ พุ้นน่ะ ป๊าด เพิ่นเกลี่ยขี้ตมพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขี้โคลน ขี้โคลน แม่นบ่อีหล่า หืม โอ้ย เบิ่งแม่สิไปเกี่ยวให้มื้อแลงเนาะอีหล่าเนาะ จังกินเนาะอีหล่าเนาะ เอ้ย พุ้นน่ะ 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 เอ้ย พุ้นน่ะ โธ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นั่น พุ้นน่ะ สนุกเล่นเนาะลูก สนุกเล่นขี้ตมเลยเนาะ พุ้นน่ะ เบิ่งซะ แม่นผู้ใดปะแป้งให้อีหล่า หืม หืม คือจังเลยสงกรานต์มาแล้วลูก หืม เดือน 6 เลยลูก หืม เดือน 4 ก็เลยมาแล้ว บุญเดือน 4 เลยมาแล้ว บุญเดือน 6 บัดเนี่ย พุ้น บั้งไฟจุด หืม พุ้น บ้านเพิ่นจุดบั้งไฟ ปิ้วขึ้นมา แม่นบ่ แม่นบ่อีหล่า หืม พุ้นน่ะ ฮะ ยังมาทางดังใส่แม่อยู่ ปะติโถ ปะติโถ อีหล่าขี้ตมคือคักแท้ลูก หืม นี่อีหล่าตุ้ยนุ้ย ต่อไปแม่เซาเอิ้นสุดสวย เอ้ย ตุ้ยนุ้ย แม่สิว่า อีหล่าตุ้ยนุ้ย พุ้นน่ะ โธ่ พุ้นน่ะ เอาเล็มลูกเล็ม เล็มลูกเล็ม จักหน่อยนี่แม่ดำนาแล้วอีหล่าบ่ได้มาลงมาเด้ พุ้นฮอดเกี่ยวข้าวพุ้น เหลือแต่ตอพุ้นน่ะ เจ้าจังสิได้ลงมาเด้เนี่ย 3 เดือนเต็มๆ นะจ๊ะ นี่ นี่ โอ้โหย หน้าเจ้านี่ยังง่อน ข่อยได้เก่ง ได้ยังง่อน ข่อยเก่งให้ได้เนี่ย ขี้ฝุ่นพ่อใหญ่เพิ่นเอาลงมา โห้ย กะธรรมชาติ กะใส่นี่แหละค่ะ นี่เอาขี้ฝุ่นอยู่อันสวน อันปุ๋ยเพิ่นนี่แหละค่ะ ก็มาโห้ยลง กระสอบมา ใส่กระสอบก็มาถิ่มลง ใส่เป็นปุ๋ย นี่ค่ะ นี่บางเทื่อก็เอาเพิ่นมาเล็มนี่แหละค่ะ กินไปนำคันไถนาสูงในจักหน่อย เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็เป็นอันสวนป่า แต่ว่าจกลง โอ้ อันนั้นแน่ อันนั้นแน่ อันนี้นี่เขาเจ้านี่ เขาเจ้านี่ เขาเจ้านี่ เขา เขาสวย บ่ขี้ฮ้ายบ่ได้เด้ แต่ว่าสุดสวย ขี้ฮ้ายบ่ได้นี่ แม่นบ่อีหล่า งอนเก่ง อีหนูงอนเก่ง นี่ นี่ เฮ้ย แม่หาผู้บ่าวให้ลูก ย่างไปนำทางพ้อผู้บ่าวน่ะ ห้วย ห้วย หนูว่า ทักแต่เขา เขาบ่ได้ว่าจั่งใดซ้ำ เจ้าของน่ะว่า ห้วย มาใส่เขาแล้วแล้ว มักหลายผู้บ่าวนี่ บ่ซ่าน แม่นบ่อีหล่า นี่ นี่ เขิน เขินอาย เอ้ย นี่ นี่ <laughs> โอ้ย แม่นบ่อีหล่า อีหล่าพ้อผู้บ่าวอีหล่าว่าจั่งใด โอ้ย <laughs> นั่นแน่ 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 โอ้ย มา แล้วแม่ไปเกี่ยวให้ลูก โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย หน้าขี้ตมพุ้นน่ะ หน้าอีหล่า หน้าขี้ตมเนาะลูกเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย นั่น นั่น อ้อ อ้อ พุ้นน่ะ ขี้ตมเบิดโตบ่อีหล่า ใส่บอกแม่ฟังเบิ่ง ห้วย พ้อผู้บ่าวว่าจั่งใดลูก ห้วย <laughs> นี่เขินอาย หมวบ เอาหน้าหมวบ โอ้ย เนี่ย เนี่ย คันหลาย เบิ่งแม่เกาให้มานี่ มาแม่เกาให้มาลูกมา โอ้ย โอ้ย มา <laughs> เอ้ย กำเป่งๆ ของแม่ กำเป่งๆ โอ้ย มา <laughs> ค่ะ ค่ะ